ไป ดูขาลงสำหรับเจ้าสี่คูณสี่เดี๋ยวกางเกงตึงอึ๊บเอ้ย
ไปแล
ตอนนี้จะบินรอด้สี
ว
่
สี่พอดี
สี่พอดีป่ะพี่
อ่า
สี่พอดี
สี่พันแปด
โอ้ย
โอ้ย ลงแบบสบายๆนะครับ
ที่เขาสูบน้ำเนี่ย
ตรงไหนครับ
ก็ในอ่าวน้ำนะครับ
อ๋อนี่อ่าวน้ำนะครับ ที่เขาสูบน้ำมาใช้รถผักนะครับผม
โอ้พี่เราสายครับ
โอ้โห
เนี่ยพี่เห็นตามเขานี่คือไปได้หมดทุกที่นะครับเนาะพี่ไปได้หมดทุกที่เลย ที่ว่ามีทางมีอะไรเนี่ยลัดเลาะเนี่ย ไปได้หมดนะครับ แล้วไปก็ไม่ใช่ว่าไปตัวเปล่านะไปทีละเป็นตันนะแบกไปนะพูดเหมือนเหมือนโม้มากพี่สันคนโม้ต้องครับ
คนโม้ทองคำ
เออ
ฉายาใหม่ คนโอโน่นครับรถยนต์ลงมาถึงล่างแล้ว
โอ้รถยนต์ไปนู่นแล้วแป๊บเดียว
สุดยอดมากคูปต้าเรา ที่เห็นขาวๆนั่นก็เป็นรอยรถนะครับเป็นทางถนนเดินที่ที่ขามานะครับเนี่ย
โอ้โหดูทางนี่นี่ตรงนี้ชันมาก
โอ้โห
แล้วเหลือสั้นหน่อยเดียวขึ้นมา
นี่นะครับ
ยอดเลย
เห็นรีบๆรถยนต์นะครับมัน
เฮ้ย
พี่พี่ชื่ออะไรนะ
ผมศักดิ์ครับ
พงศักดิ์อืมพี่พงศักดิ์นะครับ
พี่ผมศักดิ์ด้วยนะครับ ที่พาเราขึ้นมาเที่ยว
โอ้ นี่นะครับผมยืน
เฮ้ย
นี่นะ
เฮ้ย
เป็นไรพี่
เฮ้ย ป๋า
เป็นไรพี่
ขาสั้น
เอ้ยเอ
เออ
เออ้
ย
เฮ้ยเกาะเกาะต่ำไว้เว้ย
เออ
พี่เอระวังหัวกระจกไปนู่นนะ
หัวกระจบ
อู้
ตรงนี้ชัน
มันเป็นไงพี่ผมก็จบน่ะ
พี่ลงตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ย
เออ
แหมไอ้ทางที่เขามีมาไม่มีไม่มาพี่สันเนี่ย
เสียวไม่พอแล้วไงพี่
ตรงนี้ก็ชันเหมือนกันนะก็ชันเหมือนตรงนี้นะ
อือหือ
โอ้
เออ
ยไปมาแล้วลงเขาไปแล้วนะครับเอ้
โอ
ยโอ้โห
้ ต้องคน
พี่ลงลงไปเลย
เฮ้ย ต้องชำนาญนะครับชำนาญไหมพี่ หรือยังไม่ค่อยชำนาญ ยังไม่ค่อยชำนาญ <laughs> แล้วพี่พาผมขึ้นมาทำไม
โอ้ตอนนี้ผมเก่งเดียวบิดหมดแล้ว โอ้
เฮ้ยพี่สัน
โอ้ย
อย่านะจะลงไปนอนทางหน้าเครื่องเขานะ
เดี๋ยว
ไม่ได้นะพี่สัน
โอ้โหมาได้ยังไงเนี่ย งงเลย
เออ
สุดยอดมาก
โอ้โห
ใจไม่ว่าท้องครับ
นี่นะครับนู่นลงไปทางบน
โอ้โหต้าหนึ่งห้าห้าก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม เมื่อกี้
โอ้มะเขือเทศเดี๋ยวขออนุญาต
สาธุ สาธุหน่อยพี่สันมะเขือเทศ
ตู้หน่อยพี่สันโอ้โหอ่าเดี๋ยวตู้แล้ว
สุดยอดเอาใจผมไปเลยก็ครั้งแรกนะที่ผมได้มาอยู่ในดอยมูเซอร์นะครับก็ถือว่าผมก็อยากขึ้นดอยมานานแล้วแหละ
เออเห็นพี่เอบ่นบอกอยากขึ้นเขาสะใจเขาเลยวันนี้
สะใจเลยเมื่อกี้หอบกับตาย
เห็นเขาแล้วอยากจะปีนเป็นไงพี่
เออ ความดันขึ้นเลยเมื่อกี้
หน้าค้ำๆนะพี่ เหมือนจะมืด
เหมือนจะมืด เรียบร้อยแล้วครับสำหรับภารกิจไต่เขาแล้วก็ลง อยู่กันที่ดอยมือมูเซอร์
ที่หมายก็ปลอดภัย
จังหวัดตากนะครับ
ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย
จังหวัดตาก
เออ
โอ้ย
เลยอำเภอแม่ท้อมานะครับ
อำเภออะไรพี่ตรงนี้
รวมน้ำครับ
อ๋ออำเภอเมือง
ตัวเมือง ตัวเมืองเหรอ
อำเภอเมือง
เมืองตาก
เมืองตาก
อันนั้นต้นอะไรลูกพี่เนี่ย ต้นอะไรอ่ะ
มะเดเมีย
ฮะ
มะเดเมียมะเดเมีย
มันคืออะไรอ่ะ
ต้นอะคาเดเมีย
ต้นมะเดเมีย
มักอ๋อ
ผมขอไปดูได้ไหม โอ้ยขึ้นไหวไหมเนี่ย
โอ้ไหวสิ
โอ้ โหตัวแค่นี้ยังขึ้นมาแล้วเลยพี่
สบายมาก
สุดยอด
โอ้ย
โอ้ย
ต้นนี้เขาปลูกอะไรพี่
นี่นะครับ
มันกินได้ไหมพี่
ผลหรือว่าเอาใบ
มันกินได้ครับไอ้มันจะมีลูก
อะคาเดเมีย
อ๋อที่
อะคาเดเมีย ไหนพี่สายเก็บไปดูดิที่เป็นพวงๆเหรอพี่
อันนี้เหรอลูกเป็นลูกกินกินแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ ที่กินทางในมัน
ฮะ
นี่ไง
เกาลักเหรอ
ทุบแล้วก็มันจะมีเนื้อขาวๆอยู่ข้างใน
อ๋อ
อืม
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมเป็นเนี่ย
เม็ดอย่างงี้อ่ะพี่
นี่นี่นี่
มาครับต้องทุบไอ้ตรงแข็งออกก่อน
ไม่ไม่ผมกัดก่อนนะ
ไม่แตกครับ
เอ้ยกัดไม่แตกบ้ามาแล้ว
มันแข็ง
ต้องต้องทุบ
อ๋อต้องทุบ
ไอพี่เอยืมหัวหน่อย
ทุบหัวผมเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาขายกันโลแพงไหมพี่
กัดไม่แตก
ช่วงมันก็มีช่วงที่ราคาดีกับราคาไม่ดี
อ๋อโลอย่างนี้โลเท่าไหร่ครับ
มันโลละร้อยร้อยยี่สิบ
โอ้
อะไรนะนั่น
พี่สาร
ผมได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
อ้าวพี่เอกิน
เหลืออะไรเลยเนี่ย
โลประมาณประมาณร้อยร้อยยี่สิบนะ
อันนี้มันเปลือก
โอ้โห
ถ้าช่วงราคาไม่ดีก็หกสิบ
อ๋อ ราคาไม่ดีหกสิบลองที่พี่สัน
โอ้เนื้อขาว ไงพี่
มันมัน
อืมมีไง
พอแล้วก็เนี่ยเอาเม็ด
ดูเหมือนพี่สันจะติดใจนะครับ เป็นไงพี่ชาติรสชาติ
เม็ดเนี่ยไปจุ่มไปแช่ไว้ในทรายอะ
เหมือนมะพร้าวครับ อันนี้ไปจุ่มน้ำแช่ไว้ในทราย
เอาไปเอาไปเทไว้บนทรายนี่มันมันจะขึ้น
เขามีขายไหมพี่ตอนนี้
อืม
ต้นเหรอครับ
เม็ดมันเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ได้กันคนละหอบสองหอบ
โอ้
ป้าใส่เกียร์
แล้ว
ให้ชมทิวทัศน์สวยๆนะครับ
ขอแบบไม่ปล่อยคันเร่งได้ไหมพี่แบบไม่ปล่อยคันเร่งเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยิ้มมาเลย
จะแหกปากทำไมเนี่ย
อันนี้อันนี้พี่คนขับนะครับ เฮ้ยไปนี่ครับมีมะเขือเทศด้วยนะ เอาน้ำเอาน้ำจากในในบ่อ
ก็มีกล้วยด้วยอ่ะ
อันนี้เกียร์อะไรพี่เกียร์สองเกียร์สามอันนี้เกียร์สามนะครับกลับบ้านแล้ว โอ้โหดีนะ โอ้โห โอ้ยเนี่ยครับรอยเขาหักข้าวโพด
เออมีกล้วยไข่ด้วย
ใช้ใช้คนหัก ใช้แล้วเกี่ยวได้ไหมพี่แบบนี้
โอ้ย
ครับ ไม่ได้เนาะมันชัน เดี๋ยวจะ
คงคงไม่มีใครมาเกี่ยวอะ
เออคงไม่มีใครมาเกี่ยวดูความชันนะครับผม
แค่ทางเข้ามาก็โหดแล้ว
เนี่ยดูทางเข้าอ่ะก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ